โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ผมโอแคนนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแจก Script Hidden Hub นะครับ ก็เป็น Script ที่เอาไว้เสกเงินแล้วก็เสกเบ็ดครับ สามารถใช้ Auto Farm ได้ด้วยนะครับผมก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ส่วน Script ผมจะทิ้งไว้ให้ใน Discord นะครับผม สามารถเข้า Discord แล้วมาเอา Script ได้เลยนะครับผม โอเค นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เรารอดูนะครับ นี่ครับ ผมถือว่าสวยเลยนะ ผมว่าสวยเลยนะ ยู ไอ อ่ะ นี่ครับผมมาแล้วนะ อาจจะโหลดนานนิดนึงครับ รอสักครู่นะครับผม เพราะว่าแบบมันไม่ต้อง get key ได้นะครับ Script นี้ไม่ต้อง get key นะครับ แบบกดรันแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับผม ไม่ต้องอะไรมากนะครับผม นี่มาแล้วเนาะ ก็นี่ครับ เมนู Auto Farm ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูนะครับ อุ้ย เมกาโลดอนใครเนี่ย ตัวโคตรใหญ่เลย ก็นี่ครับ เดี๋ยวผมใช้ให้ดูเนาะ Auto Equip ก็คือถือเบ็ดอัตโนมัตินะครับ อ่ะ นี่เนาะ แล้วก็ Auto Cast Auto Check อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปิด นี่ครับ มันก็จะทำการตกปลาให้แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็น Script ที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่ต้อง get key ให้ยุ่งยากนะครับผมสำหรับใครที่ get key ไม่เป็นนะครับ ก็จะรู้สึกว่า โอ้โห get key แม่งนี่แม่งยุ่งยากมากนะครับ ก็สำหรับใครที่ทำเป็นก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็คือมันที่จริงแล้ว get key ก็แค่แบบกดข้ามโฆษณาไปเฉยๆนะครับ มันไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ก็บางคนก็ทำไม่เป็นนะครับผม ผมก็ อืม ก็มาแจก Script แบบไม่มีคีย์บ้างนะครับผม จะได้ใช้กันง่ายๆเนาะ ก็โอเค เดี๋ยวเราปิดก่อนเนาะ ไปดูฟังก์ชันอื่นกันดีกว่านะครับผม ก็ Auto Check Method นะครับ ก็จะเป็นการปรับโหมดเช็คนะครับ เราลองปรับกันดูนะครับว่าแบบไหนจะเร็วที่สุดนะครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ อ่ะ ผมว่าแบบเมาส์เร็วกว่านะ ปรับแบบเมาส์นะครับ เร็วกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่า อืม มันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับ แบบไล่เลี่ยกันนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ ซึ่งฟังก์ชันอื่นๆก็ อ่า สามารถไปดูกันได้นะครับผม อืม มันตรงตัวเลยครับ ถ้าใครแปลไม่ออกก็สามารถแปลได้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นการวาร์ปนะครับ อ่า นี่ครับผม ผมว่า ยู ไอ สวยนะ Script นี้นะครับผม ออกแบบ อ่า หน้าต่าง User Interface มาได้สวยนะครับผมนะ อืม สวยครับ นี่ วาร์ปได้ปกตินะครับ อันนี้ก็จะวาร์ปไปหาพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับ อุ้ย น้ำวนมันมาเกิดตรงนี้ได้ไงเนี่ย อ่า อันนี้นะครับ วาร์ปนะครับ select item อันนี้วาร์ปไปหาของนะครับ อันนี้ก็วาร์ปมาหาเบ็ดนะครับ ปะ มีประมาณนี้นะครับผม โอเค นี่ก็จะเป็นเดินบนน้ำนะครับ อ่า เฮ้ย ทำไมเหมือนเดิน เดินไม่ติดเหรอเนี่ย เดินบนน้ำไม่ติดนะครับ ใช้ไม่ติดนะเนี่ย โอเค อันนี้ walk speed นะครับ โอ้ วิ่งเร็วติดนะครับ ประมาณนี้นะครับผม jump กระโดดสูงนะครับ อุ้ย ประมาณนี้เลยนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันดีกว่านะครับ นั่นก็คือเสกเงินนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอวาร์ปกลับไปที่มุสมุดกันนะ จะได้สว่างๆหน่อย เอ๊ะ ทำไมมันมืดๆ อ่า โอเค มาแล้วครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ แบบ เรามาที่ห้องนี้ครับ ห้องดาวนะครับผม ไม่ใช่ห้องไหนเป็นช่องดาวนะครับผม ก็คำเตือนนะครับ ก็จะมีคำเตือนบอกนะครับว่า อ่า ถ้าเรากดเสกเงิน Infinity เนี่ย มันจะ อ่า ย้อนกลับไปไม่ได้แล้วนะครับผม แล้วก็โดนรีของด้วยนะครับผมนะ โอเค เราก็ไปกดกันเลยนะครับ นี่ Get Infinite Money นะครับ แป๊บนึงนะ นี่ปุ๊บ นี่ครับ มันก็จะได้เงินแนนนะครับ เห็นปะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เห็นปะ แบบเยอะมากนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยครับผม ก็ส่วนวิธีเอาเบ็ดทั้งหมดนะครับ ก็กดปุ่มนี้เลยนะครับผม อ่า Get all rod infinite money นะครับผม เห็นปะ ปึ๊บ คือเราต้องเสกเงินก่อนเนาะ ถึงจะได้เบ็ด ถึงสามารถเสกเบ็ดได้นะ อย่ามาเดินบังกล้องดิเฮ้ย ก็นี่ครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ มันก็เราก็จะได้เบ็ดทุกอันเลยนะครับผม เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ แบบ อ่ะ เดี๋ยวเราดูนะครับ นี่ครับ ได้แบบทุกอันเลยนะครับ เหมือนรู้สึกว่ามันจะได้ทุกอันยกเว้น Lord of the Depth นะครับ เพราะว่าอันนั้นมันต้องไปเปิดประตูเนาะ แล้วมันแบบ เหมือนมันจะซื้อไม่ได้อะนะครับผม ถ้าเราไม่ได้ไปเปิดประตูอะไรแบบนั้นนะ ถึงจะมีเงินแนนเงิน Infinite ก็เถอะนะ อ่ะดูครับ อันนี้ก็เบ็ดมีทุกอันนะครับ ดูดิ เบ็ดพวกผู้พัฒนาก็มีนะครับผมนะ อ่ะ เนี่ยมีคาตานะด้วยดูดิ มีคาตานะด้วย อันนี้ก็จะมีค้อนนะครับ ดูดิ เดี๋ยวผมเพิ่งเคยเห็นไอ้ดาบคาตานะนะครับ ดูดิ โหเท่เนี่ย ก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ Script ก็จะทิ้งไว้ให้ใน Discord ในห้อง Script ในช่องเหมือนเดิมครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
Premium Beat dot com. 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 Premium Beat dot com.